<laughs> งงเลยไอ้นี่งงเลยเมื่อกี้ไปเรียกเพื่อนมาดู งงเลยมันได้จริงเข้าใจไหมมันทำให้พี่ขึ้นกับเขาคนกำลังร้อนคนกำลังเดือดเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวินเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับเพราะช่องของผมมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมขอแนะนำเป็นนี่เลยออฟตัสแคปเลอร์จะใส่จริงๆหรือใส่แบบที่เผลอจัดแคปเลอร์ไป ไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังฟังพอดแคสต์ หรือจะเดินออกไปต่อยกับแตน บอกเลยไม่ต้องกลัวแซดดีไซน์สุดซ่าสุดเร้าใจวัสดุโคตรทนยิ่งกว่าถนนเมืองไทยอย่าลืมใส่ key code นักลาดจัดไปเลยออฟตัสเคปเลอร์ Feel the Sun เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับ channel นักลาไลน์นี่ครับผมและวันนี้เราอยู่ในเกม RO Origin นะครับขอกราบสวัสดีสวีดัสอย่างเป็นทางการด้วยนะครับวันนี้เราก็ห่างหายไปจากการทำคลิปวิดีโอเปิดสัตว์เลี้ยงกันมานานพอสมควรแล้วนะครับผมคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาจัด Legendary Summon นะครับเพื่อตามหาเจ้าด้วงแล้วก็เจ้าวาคิลลี่มาอัพทีมกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เรียกได้ว่าไม่ใช่เศษตังค์หลังตู้เย็นดิก็คงจะเป็นเปิดกระชาชิวชิวอัพตัวละครนี่เป็นยังไงเฮ้ปะที่จริงไม่มีเฮียอะไรหรอกกูหมุนสล็อตแม่งเยอะจนแบบมันมีที่สุ่มสัตว์มาให้เป็นตักเลยแล้วก็เอาซะหน่อยละกันนะครับผมใครชอบดูความสนุกเฮฮารอยยิ้มเหลืองเหลืองเหลืองไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยและถ้าคุณเสียน้ำตานะครับผมไม่ต้องตกใจเข้าไปที่เพทูวินเลยครับผมไปวันนี้นะครับก็ลุยกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนจะไป เราต้องปิดตาครับนึกถึงว่าเราอยากได้อะไรในวันนี้เราลองนึกถึงดูครับเราเพิ่งเจ็บปวดมาจากการเปิดหอยความรู้สึกของเราวันนี้เราได้ถึงรับถึงกลิ่นของ แดงสี่ตัวเลยเหรอ ไม่ใช่ดิวาคิลี่เหรอต่อไปก่อนผมจะเปิดกาชาผมจะสื่อสารกับจิตผมก่อนแบบนี้ อะไรนะวาคิลี่สอง ด้วงสองเหรอ เสียบไม้เหรอนี่ขายเลยปลาหมึกเหรออ่ะโอเคสื่อสารจิตกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับถ้ายังไงก็ลุยกันเลยดีกว่าถ้าพร้อมแล้วก็ let's go อย่างที่รู้กันครับผมสัตว์เลี้ยงแดงอัตราได้รับ 1% ไปครับเราจะเป็นเด็ก 1% คนนั้นหรือเปล่า มันก็จะตึงเกินไปเด้ถ้าว่ามันมาฟองแรกเลยเอาไปก่อนปิกกี้ม่วงต่อไปครับเฮ้ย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 ราคาที่การราคาดี มิลลี่เลิศคือดาว แข็งไว้ เศษชิ้นส่วนด้วงไม่ใช่อันนี้ครับที่ฟังผิดไปต่อ ครับ ดี Volcano ครับผมไปกันต่อ อย่าช้าอยู่ใหญ่อยากจะไข่แข็ง ไข่ไม่แข็งพอปิกกี้กับบอลกันครับ โลที่3 let's go boy เนี่ยเห็นชื่อแดงๆตรงนี้ขึ้นตกใจนึกว่าเป็นเราที่ไหนได้แม่งล่าบอสกัน ไม่น่าเชื่อได้เหมียวเบอร์รี่จากอะไรมึงไม่เชื่ออะไรมึงดูนี่ได้กูก็ได้มึงอย่ามาทำเป็นมึงได้คนเดียวกด ไฟ เฮ้ยอย่ามาขึ้นเข้าใจไหมมันทำให้พี่ขึ้นกับเขาคนกำลังร้อนคนกำลังเดือดแม่งเด้งจอกูทำไมมึงก็ไปบอกกันเองดิว่ามึงได้มึงมาเด้งบนจอกูทำไม ร้อนเว้ย ไป และ มาแล้วครับและนี่คือสคริชหรือว่าหมึกครับผม ดีต้อนรับ หนึ่งตัวไม่รู้การันตีหรือเปล่านะไปกันต่อ ไข่แข็ง ลึก เฮ้ยยินดีต้อนรับและนี่คือหมึก เฮ้ยแม่งได้1,000อีกแล้วไอ้สัตว์เจอกูมึงหยามกูเหรอเฮ้ยมึงหยามกูมึงมาเขียนที่จอกูทำไมไป มึงมาเขียนที่จอกูทำไม ไฟ ชอบไปดิลูกพ่อ อย่ามาเขียนที่จอผมว่าคุณได้รางวัลดีคุณต้องไปเขียนกันเองไปบอกกันเองไม่ต้องประกาศ ทำไมว่ามึงได้โธ่ ซบเอาไอ้เฟืองแดง พอดตึงเป็นไงล่ะน้องอย่าฟาไพ่ ขอดูเฟืองแดงสักนิดนึง ตาลายมา เมื่อตน เหลือค่า HP น้อยกว่า 20% damage ที่ได้รับทั้งหมดจะลดลง 20% ยกเว้น Status Effect ไปทางถึกซะกูอยากแทงใครสิริสแตนกูอยากจะแทง อย่ามาเขียนบนจอพี่เข้าใจไหมเพราะคลิปนี้คือคลิปเปิดสัตว์ ไม่ใช่เปิดหอย กดครับ ไข่แข็งโผล่ไป เปลือกมันล้าวมูดักกระเด็นออกมา2ตัวแล้วมันจะการันตีแล้วดิประเด็นนะ ได้ตอนนี้ก็ไม่ดีใจแล้ววะเฮ้ย อย่าบ๊บโอ้โห จำได้ไหมที่ผมบอกว่าสื่อสารจิตแล้วเห็นสัตว์แดง4ตัวแล้วมันเสียบไม้อยู่คุณขายหมึกหรือเปล่าผมถามไปสรุปแม่งเป็นปลาหมึกจริงๆหรอ ที่ผมเห็นมันไม่ใช่สัตว์แดงเนี่ยมันคือหมึก3ตัวแล้วครับหมึกที่โผล่ออกมา ยายเขาเรียกเราว่าพ่อค้าหมึกใน EP นี้ ยังมาอีก การันตีละการันตีละไม่ว่าจะวาหรืออะไรแต่การันตีละแต่ผมอยากจะบอกนะผมเคยเปิดได้โลหนึ่ง2ตัว และ คุณกำลังจะไปหาคลิปดูย้อน ว่าโลหนึ่ง2ตัวอยู่ไหนไม่ต้องครับเสียเวลา นี่ไงฉีกลูกตาดูซะ ดูครับ ถ้ามีเพื่อนอยู่ใกล้ๆจะจับหัวแบบนี้ ลากมาแล้วบอก มึงดูนะอย่ากระพริบตาเมียจ๋า สัตว์แดง2ตัว วาคิลี่ มาหนึ่ง เรายังเหลืออีก50ไป ครับ เฮ้ย เชิญชมครับ เอิร์ธลอด <laughs> งงเลยไอ้นี่งงเลยเมื่อกี้ไปเรียกเพื่อนมาดู งงเลยมันได้จริง สื่อสารจิต โอ้ คลิปนี้มันมาว่ะทั้งเฟืองแดงทั้งสัตว์แดงหยุดไม่อยู่ว่ะ คือมันหยุดพี่เขาไม่อยู่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ เราฟินๆกันไป มีวันโชคดี บารมีพุ่งพล่านว่ะช่วงนี้กูบำเพ็ญเพียรจนถึงจุดนึงแล้วแหละกูว่ากูกลับมาแล้ว กูกลับมาแล้ว กูกลับมาแล้ววะ นักล้าน comeback เว้ย ไหลยาวเลยตอนนี้ไม่มีใครหยุดเราได้ แปลกๆ <laughs> ทีท้ายครับผม มา ฝากกันแบบตราตรึงหน่อยไป ในคลิปวิดีโอนี้ แถมแล้วกันอีกสักหนึ่งทีและถ้าท่านอยู่มาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามีของแถมให้เสมอและของแถมนี้นะครับผมบอกเลยว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปวิดีโอของเราด้วยและพี่จะดูจนจบเนี่ยชั่วโมงครึ่งเนี่ยดูคลิปผมมันจบเนี่ยแสดงว่าคุณเป็น คนที่ชอบอะผมว่าคุณควรกดซับ กดเลยครับเหมือนผมเนี่ย ตรงคอนเซ็ปต์แถมเสมอ ลาไปก่อนครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ